สวัสดีวันอาทิตย์ครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้วันอาทิตย์ที่สิบหกแล้วครับเนาะบึ้มแรงใครจะเป็นเศรษฐีบ้างครับผมนี่จะเป็นแน่นอนครับ วันนี้โอ้โหตอนนี้สิบเอ็ดโมงกว่าละเกือบเที่ยงละแต่ดู บรรยากาศครับหมอกควันอะ บรรยากาศฟ้าหลัวครับเนาะ โอ้โหเป็นเพราะอะไรอย่างนะครับเนาะ พอเนาะมัวคุณมัวคุ้มตุ้งเลยครับ บ่มีท้องฟ้าแบบเป็นสีฟ้าเหมือนตอนช่วงหน้าหนาวแล้วนะครับ ตอนนี้ท้องฟ้านี่มัวมากเลย เป็นสีขุ่นๆมัวมัว ออกไปตังเทาๆเหลืองๆทำซ้ำมาครับผม โอ้แบบว่า บรรยากาศนี่จะออก นอกบ้านนี่ควรจะ ใส่หน้ากากอะครับ บ่ไหวบ่ไหว นี่ครับดู มัว หูมัวตาหมดครับพอไหนก็บ่หอดครับ โอ้มันบ่ลำไยเก้านี่มันเป็นหน่วยตอนนิ้วก้อยนิ้วก้อยแล้ว เราจะเดินทาง ไป สันมะเค็ดครับ อยากกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> วันนั้นเห็นน้องที่ฮู้จักกันเพิ่นไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งมาโพสต์รูปมาน่ากินครับ แต่เขากับจีฮู้ตีนะ เห็นน้องมันบอกว่าอยู่แถวแถวเลยคลินิกท่านนี่เนี่ย ผมก็จะเลยขี่รถลองขี่รถไปสวัสดพอ อุ้ยพอแล้วครับอันนี้มันเป็นหมอกควัน เป็นฝุ่น พี เอ็ม หรือว่าเป็นอะไรอย่างครับนี่ เกิดจากการเผาป่าหรือเปล่าหรือว่ามันพัดมาจาก ที่อื่นครับโอ้โห ความจริงดอยแถวบ้านเฮานี่เนี่ย พอมาคืนมันก็ มันจะเห็นว่ามีไฟไหม้ป่าอย่างตรงไหนนะครับ อาจจะพัดมาจากที่อื่นหรือเปล่า แต่มัวขนาดขวามือนี่ปกติใส่เฮ็ดเฟืองกันครับ เดี๋ยวเฮ็ดเฟืองแป้งนะครับแต่ก่อนผมใส่นี่กิโลซาวปลายสามสิบ เดี๋ยวโลเป็นร้อยปลายพุ่น เพราะว่าเดี๋ยวเฟืองมันไม่ค่อยมีครับเพราะว่าเปิ่นเอารถเกี่ยวเข้ากันเหี่ยหมด ก็เลยจะบ่มีเฟืองเป็นฟ่อนเป็นฟ่อนนะครับเนาะ เฟืองก็จะเป็นย่อยๆเล็กๆหมดนะครับ จะต้องใจรถจ้างรถมาอัดคือเป็นก้อนอย่างเดียว บรรยากาศนี่หมายตอนนะครับโอ้โห คุณมัวขนาดเลย แต่ถ้ามีฝนตกมาเหี่ยสัก สองห้านี่ก็ อาจจะเป่งขึ้นมาแล้วครับ ก่อนสงกรานต์นี่ก็น่าจะมี ฝนมาพ่องนะครับเนาะ แฮมเดือนหนึ่งก็ จะสงกรานต์ทำอะไรครับวันเวลาผ่านไปเร็วขนาด เขาเพิ่งผ่านพ้นช่วง เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มาแค่บ่เมินนะครับรู้สึกบ่เมินสักหน่อยนะครับ จะเข้าสงกรานต์แหมแล้วโอ้ย ยิ่งอายุเยอะครับยิ่งอายุขึ้นเลขสามอย่างขึ้นมานี่รู้สึกว่าวันเวลามันผ่านไปเร็วขนาดคุณผู้ชม หัวคุณผู้ชมคิดเหมือนกันก็นะครับ นี่ บรรยากาศฟ้าหลัวนะครับเนาะ ฟ้าสลัวสลัวเลยครับ เอาก็ออกมาเซาะ กิน ข้าวกินก๋วยเตี๋ยวตั้ง นอกบ้านนะครับนอกกระบักไก่ตัวได้ครับ ถือว่าเป็นการออกมาเปิดหูเปิดตาด้วยนะครับเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่อะเวลาส่วนใหญ่ของเขาอาจจะเป็นการทำงานอยู่ที่บ้านครับ คืองานหลักๆงานประจำของผมก็คือ ทำ คลิปแอนิเมชัน ลงช่อง YouTube กับเพจ Facebook ครับ ก็ ใช้เวลา อยู่หน้าคอม เมินนะครับใช้เวลานานทั้งวันเลย ส่วนเวลาส่วนใหญ่อ่ะก็จะอยู่แต่หน้าคอมนะครับ ก็จะมีโอกาสแบบว่าได้พละสายตาจากหน้าจอออกมา มองมาดูบ้านดูเมืองเปิ่นกับตอนมาเสาะของกินอย่างเงี้ยครับ เป็นการขี่รถซอดเอวไปตัวนะครับเนาะ นี่ครับคุณมัวขนาด บรรยากาศนะครับเนาะพอไหนป้อมหอดสายตาครับ พอดอยหัวโง่ป้อมหันนำเลยนี่เพราะว่าเป็น เป็นหมอกเป็นควันมัวบดบังไปอย่างหมดแล้วครับ ปีนี้นี่ บะลำไยกับบะม่วงนี่ผมบอกว่าเป็นเก้าที่ไหนนะครับ ออกจอนักนักขนาด เป็นว่าถ้าปีใดม่วงจอนักนี่จะเป็นพายุฤดูร้อนที่รุนแรงนะครับ หลายๆที่ก็มีฝนมีอะไรอย่างไปละเป็นว่าวันที่สิบหกถึงสิบแปดนี่นะครับ มีพายุฤดูร้อนภาคเหนือตอนบนนี่เลย ก็หมายถึงตั้งแต่วันนี้ไปนะครับ เดี๋ยวตอนบ่ายเรามารอดูนะครับเนาะ นี่ครับโอ้โหเป็นหมอกเป็นควันขนาด ตรงนี้ นี่เอามาบะเห็นดอยหงงอมเด้อนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ โอ้โหว่าเขาจะเซาะร้านก๋วยเตี๋ยวปะก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ เป็นว่ามีตึงอัน มีตึงก๋วยเตี๋ยวมีตึงอาหารตามสั่งเลยนะครับ อืมโอ้อันนี้คืออันอย่างนี้รถจอดเต็มเลย อย่าบอกว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขากำลังจะมากินใช่ก็
ร้านก๋วยเตี๋ยว
ขวามือนี่นะ ใช่หรือไม่ แม่นเนี่ย
เออใช่
อ๋อ
อ๋อวันนี้มันอันนี้อ่ะ
อ๋อ นี่เหรอปะ นี่นี่นี่เจอละเจอละเจอละ
มันก็
เออน่าจะใช่วะ
เออ
ใช่ละใช่ละ
แตงโมลูกยี่สิบ
เห็นเปิดว่าอยู่แถวแถวคลินิกเนี่ยตรงเนี้ยคลินิก
โอเค
นี่ ผู้ช่วยลงไปสั่งเลย
เอาเส้นเลย
เล็ก รวมน้ำตกพิเศษ
นี่คือน้ำตกพิเศษ
โอเค